วัสดี
หนูชื่อน้องอะไรคะ
มาหาหนู
หนูชื่อน้องอะไรคะลูก
เมธา
น้องเมษาอะไร
แฮมด้วยเทน
อยู่บ้านอะไร
สะพานศูนย์
ตำบล
นาแก
อำเภอ
นาแก
จังหวัด
นครพนม
ยายชื่อ
ตายจุ
ชื่อนางอะไร
น้ำมันขอใจจุ
ตาชื่อนายอะไร
นายบุญจันทร์
แม่ชื่ออะไรคะ
เรียกว่าป่ะ
ป๊าป๊า
ข้าจิน
คะเต้นอะไร
ข้าจินอีชิน
แล้วน้องหนูล่ะ หนูชื่ออะไร
หนูชื่อเมษา
เมดิสาอะไรคะลูก
แฮมตัวเทน
โอเค
ป้าป้าก็แฮมตัวเทน
ถ้าหนูหลงทางหนูจะไปหาอะไร
ไปหา
หาใครลูก
แม่นั่นไง
หาแม่เหรอ ไม่ได้ไปหาโปลิสเหรอ
ก็มาหาหนู
ถ้าคนแปลกหน้ามาถามให้ทำยังไงลูก
วิ่งหนีไปหาแม่
เหรอคะ
อืม
เก่งมากลูก บ๊ายบายสิ
บ๊ายบาย